ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานในระดับที่1ในขั้นแรกพระพุทธองค์ก็ให้น้อมจิตที่บริสุทธิ์สะอาดควรแก่การงานก็ให้เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าหายใจออกคือให้จิตเนี่ยศึกษากำหนดให้จิตเนี่ยรู้จักตามดูอนิจจก็คือความไม่เที่ยงหายใจเข้าหายใจออกนั่นเองคือให้ศึกษากำหนดรู้จักรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณคืออุปทานขันธ์หรือขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมันเป็นสิ่งที่เกิดดับได้การที่มายึดถือในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงได้อย่างไรมันไม่เที่ยงเพราะว่ามันเกิดดับได้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปเป็นธรรมดานี่คือลักษณะของความไม่เที่ยงให้พิจารณาดูขันธ์ห้าให้มันชัดเจนดูรูปที่เป็นกายเนี่ยที่มันประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำไฟลมนะและส่วนที่เป็นสิ่งอาศัยดินน้ำไฟลมจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทและก็โคจรคืออารมณ์ของประสาททั้ง5คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็กำหนดให้รู้ว่ามันเป็นอายตนะภายในอายตนะภายนอกซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยมันก็เป็นอุปทายรูปการที่ตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสเนี่ยก็จะมีใจด้วยเพราะว่าใจเนี่ยเป็นส่วนที่ไปรับรู้ในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเพราะนั้นมันก็เลยเกิดความจำในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ดูให้รู้จักว่ารูปลักษณะเป็นแบบนี้มันมีชาติความเกิดมีชรามีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาจนถึงมรณะคือแตกสลายไปในที่สุดพระพุทธองค์จึงตรัสในอริยสัจสี่ข้อแรกคือการเกิดการแก่การตายนะมันคือทุกข์เพราะนั้นเนี่ยสภาวะของการเกิดขึ้นของรูปของเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณเนี่ยมันเกิดขึ้นมันก็จะมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็แตกสลายมันคือทุกข์ที่ไปยึดมันก็เลยทำให้เป็นทุกข์แล้วก็กำหนดไปว่าตัวกายเนี่ยที่มันเป็นส่วนของมหาภูตสี่ก็คือดินน้ำไฟลมและก็อุปทายรูปมันเป็นที่อาศัยของจิตและจิตนี้ก็น้อมออกไปรู้อารมณ์ก็คือเรื่องทั้งหลายก็คือเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องโผฏฐัพพะผ่านออกไปทางอายตนะภายในทั้ง6ผ่านออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่พระพุทธองค์ท่านเรียกว่าทวารทั้ง6และการที่จิตเนี่ยน้อมออกไปไอเนี่ยเรียกว่านามมันก็ไปรู้รูปทางตาได้ยินเสียงทางหูได้กลิ่นทางจมูกได้รสทางลิ้นถูกต้องทางกายแล้วก็รู้แจ้งธรรมอารมณ์ก็ทางใจลักษณะของจิตที่ไปรู้อารมณ์ในช่วงแรกก็เป็นมโนสภาวะที่น้อมเนี่ยมันเป็นสภาวะของตัณหาไปยึดมโนยึดใจ ส่วนความรู้ครั้งแรกของจิตเนี่ยเรียกว่าวิญญาณ คือสภาวะที่ไปรู้แจ้งอารมณ์นั้นเรียกว่าวิญญาณ ก็คือการเห็นรูป การได้ยินเสียงรู้รสรู้กลิ่น รู้โผฏฐัพพะสิ่งที่มาถูกต้องกาย รู้ธรรมารมณ์เหล่านี้เป็นวิญญาณ กำหนดให้รู้ว่าวิญญาณเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้ และเมื่อเป็นวิญญาณแล้วจิตนี้ก็รู้สภาวะที่จิตเกิดเนี่ยมันเป็นสภาวะที่มันเป็นสัมผัสหรือเป็นผัสสะมันเป็นการเพลินไปกับอารมณ์แล้ว ก็คือเพลินไปกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แล้วในช่วงที่อายตนะภายในและภายนอกและก็วิญญาณมาประชุมกันเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดสัมผัสหรือเกิดผัสสะเกิดการกระทบ จิตก็จะรู้จากสัมผัสหรือการกระทบนี้ว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คือรู้ชัด เพราะว่ามันมีสังโยชน์พอกระทบปุ๊บมันเกิดเวทนาความรู้สึกชอบความรู้สึกไม่ชอบหรืออาจจะเฉยๆสภาวะเนี้ยจิตก็จะรับรู้ได้จากสัมผัสนั้นมโนเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็เกิดวิญญาณแล้วก็เกิดจิตขึ้นมาเนี่ยสภาวะของการที่ยังมีตัณหาที่ไปเพลินไม่เห็นการเกิดดับของกระบวนการที่อายตนะภายในภายนอกที่มันกระทบกันก็เลยต้องไปยึดตั้งแต่มโนยึดวิญญาณแล้วก็ยึดจิตว่าเป็นของเรา เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตก็เหมือนกับว่าจิตเนี่ยน้อมออกไปรู้อารมณ์ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ระหว่างที่มันไปรู้เนี่ยมันมีขั้นตอนในการเกิดขึ้น ทุกๆครั้งที่มีการผัสสะคือการกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เป็นเหมือนว่ามันมากระทบจิตก็ทำให้จิตเนี่ยก็เกิดความรู้การกระทบนั้นไอ้สภาวะที่รู้ในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นแหละเป็นสัมผัสหรือผัสสะก็คือจิตเนี่ยมันเกิดขึ้นเพลินอยู่กับอารมณ์นั้น จริงๆตัวสัมผัสเนี่ยมันก็เกิดจากอายตนะภายในภายนอกเนี่ยมันกระทบกัน จึงเป็นเหตุปัจจัยทำให้เวทนาเกิดขึ้น ทีนี้ในขันธ์ห้าเนี่ยพระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสในเรื่องของผัสสะระหว่างรูปกับเวทนาไว้ พอขยายความในปฏิจจสมุปบาทก็จะมีผัสสะเนี่ยมาขั้นกลางระหว่างรูปกับเวทนา พอเกิดผัสสะขึ้นมาจึงทำให้เกิดเวทนาคือเกิดความรู้สุขรู้ทุกข์รู้เป็นกลางๆไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์แล้วต่อจากเวทนาก็เลยเป็นสัญญารู้จำรู้จำในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเรื่องราวต่างๆนั่นแหละแล้วก็เป็นสังขารต่อคือการคิดปรุงต่อก็ออกไปคิดในเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องโผฏฐัพพะและเรื่องธรรมะเรื่องราวต่างๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นเวลาที่รูปก็คือตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไอ้ตัวเนี้ยส่วนรูปพอตากับรูปมันมาประจบกันก็ทำให้เกิดวิญญาณแล้วก็ทำให้เกิดจิตที่มันผูกติดอยู่อารมณ์นั้นก็เกิดเวทนาขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นตัวขันธ์ห้าเนี่ยตัวรูปตัวแรกของขันธ์ห้าเกิดขึ้นพอมันไปกระทบกับอารมณ์ภายนอกก็ทำให้เกิดวิญญาณขึ้นตรงนี้พอเกิดวิญญาณปุ๊บมันก็จะต่อด้วยเกิดการผัสสะแล้วก็เกิดเวทนาก็เกิดความรู้สุขทุกข์ก็เกิดเรารู้สุขทุกข์แล้วก็เกิดการหมายรู้สัญญาด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันพอไปรู้ในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ปรุงในเรื่องที่ไปรู้หรือไปจำนั้นก็ เกิดสังขารต่อเนื่องอีกก็คิดปรุงในเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องโผฏฐัพพะหรือเรื่องธรรมะเรื่องราวต่างๆก็ปรุงเกิดขึ้นไปอีกขันธ์ห้าความเป็นตัวเรามันก็เลยเกิดขึ้นเร็วมากมีตัณหาความอยากก็ยึดอยู่ในเรื่องของรูปสิ่งที่ไปเห็นในเรื่องของเวทนาที่เกิดขึ้นความสุขความทุกข์หรือเฉยๆในเรื่องของความจำนั้นก็ยึดว่าเรารู้เราจำแล้วก็คิดปรุงว่าเราคิดต่อไปแล้วก็เกิดวิญญาณขึ้นมาใหม่ชีวิตของเราก็เลยมีขันธ์ห้าอย่างนี้ก็เลยเป็นอุปทานขันธ์ห้าขันธ์อันเป็นที่ยึดถือ5ประการเนี่ยก็ยึดถืออยู่ตลอดเวลาไปจำเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสทางกายเรื่องธรรมอารมณ์เรื่องต่างๆถ้าปรุงดีมันก็เป็นกุศลถ้าปรุงไม่ดีมันก็เป็นอกุศลปรุงเป็นกลางๆก็ไม่เป็นกุศลหรืออกุศลเป็นธรรมะที่เป็นกลางๆก็ในขณะที่ปรุงคิดไปในเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสในเรื่องโผฏฐัพพะในขณะนั้นก็จะมีการรู้ด้วยในขณะที่ไปรู้ใหม่นั่นน่ะก็จะเกิดวิญญาณต่อในขณะที่เราไปคิดเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องรสเรื่องโผฏฐัพพะก็เกิดวิญญาณขึ้นมาอีกตัวความเป็นขันธ์ห้ามันก็เลยอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาก็เลยยึดอยู่กับมันอยู่ตลอดเวลาพระพุทธองค์ก็ให้กำหนดรู้จากความเกิดขึ้นของรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่ามันเป็นอย่างนี้และก็ให้รู้อีกว่าความเกิดขึ้นในอารมณ์อันหนึ่งเมื่ออารมณ์อันหนึ่งมันเกิดขึ้นมาจนถึงที่สุดแล้วมันก็จะดับไปแล้วก็จะไปรับอารมณ์ใหม่เมื่ออารมณ์ใหม่เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็จะดับไปถ้าเราพิจารณาในปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เราพิจารณาในการเห็นธรรมในปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เรามองเห็นรูปอายตนะภายในภายนอกเนี่ยตาไปกระทบกับรูปหรือหูกับเสียงพอตากับรูปไปเห็นรูปมันก็แป๊บเดียวมันก็ดับไปเดี๋ยวก็ไปเห็นเรื่องใหม่หรือไปได้ยินเรื่องใหม่ไอ้สภาวะที่เกิดที่ไปรู้เนี่ยมันก็รู้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ดับไปพอดับไปเดี๋ยวไปรู้เรื่องใหม่ไอ้สภาวะที่ไปรู้คือวิญญาณวิญญาณทางตาก็ไปเห็นรูปถ้าวิญญาณทางหูก็ไปได้ยินเสียงได้ยินเสียงก็เกิดสัมผัสแล้วก็เกิดเวทนาต่อคือเกิดความรู้รู้ชอบรู้ไม่ชอบแล้วก็เป็นสัญญาด้วยคือความหมายรู้ในเรื่องเสียงนั้นแล้วก็เป็นสังขารปรุงแต่งในเสียงนั้นด้วยแล้วก็ขณะที่ปรุงแต่งก็มีวิญญาณไปรู้อีกพอไปรู้เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ตาไปเห็นเสียงนั้นก็ดับเกิดมาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปและมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยทุกอารมณ์ซึ่งอารมณ์หนึ่งอารมณ์หนึ่งก็เป็นขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆในชีวิตของเราใน1นาทีเนี่ยไอ้สภาวะอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับเนี่ยโอ้ไม่รู้กี่ครั้งมันเร็วมากถ้าสามารถที่จะกำหนดดูขันธ์ห้าได้อย่างละเอียดนะก็จะเห็นการเกิดดับอยู่ทุกขณะจิตแต่ที่ไม่เห็นการเกิดดับเพราะอาศัยสันตติคือความสืบต่อเมื่ออารมณ์อันใดเกิดขึ้นแล้วก็มันดับไปอารมณ์ใหม่เนี่ยมันเกิดต่อมันเกิดแล้วก็ดับอีกอารมณ์ใหม่เกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็เกิดแล้วก็ดับไปมันเกิดดับเกิดดับแบบเนี้ยรวดเร็วมากตาเราไปเห็นปุ๊บสักพักหนึ่งได้ยินเสียงอารมณ์ทางตาดับเรายังไม่รู้เลยได้ยินเสียงละพอมีอะไรผ่านตาปุ๊บมาเห็นทางตามารู้ทางตาเสียงดับไปแล้วแล้วขันธ์ห้ามันก็เกิดดับไปพร้อมกับอายตนะภายในภายนอกซึ่ง มันจะเร็วมากแล้วบางทีตาไปเห็นเนี่ยมันก็ผูกอยู่กับอารมณ์นั้นด้วยผูกอยู่กับรูปนั้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาดีๆมันก็จะเป็นอนิจจคือความไม่เที่ยงมีความเกิดดับเป็นธรรมดาเมื่อสามารถที่จะพิจารณาได้ดังนี้พระพุทธองค์ก็ให้ตามดูตามรู้ตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้าในระยะที่เป็นปัจจุบันธรรมเนี่ยก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้มีปัญญาที่เห็นแจ้งที่เรียกว่าวิปัสสนาคือสามารถที่จะเห็นแจ้งรู้แจ้งเห็นจริงได้เป็นลักษณะที่กำหนดหมายว่าไม่เที่ยงเป็นสภาวะที่กำหนดหมายว่าสิ่งที่มันเกิดการกระทบกันเนี่ยมันเกิดการมาประจวบกันเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่เที่ยงก็จะทำให้มันเป็นสัญญาใหม่คือเป็นสัญญาในความรู้ที่ว่ามันไม่เที่ยงสิ่งที่มันมากระทบกันนะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแต่ถ้าไม่เห็นแบบนี้มันก็เป็นความสืบต่อจะไม่เห็นการเกิดดับพระพุทธองค์จึงตรัสว่าให้เป็นผู้รู้ซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าหายใจออกก็คือศึกษาตามดูตามรู้ตามเห็นความไม่เที่ยงนี่แหละในขณะที่หายใจเข้าหายใจออกเมื่อได้เห็นอนิจจตาคือความไม่เที่ยงเนี่ยมันปรากฏขึ้นถ้าเห็นสัจจะแบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานขั้นแรกต่อไปก็จะก้าวขึ้นสู่ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานระดับที่2พระพุทธองค์ก็บอกว่าให้เป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้าหายใจออกกำหนดตามดูตามรู้ตามเห็นวิราคะคือเป็นความคลายกำหนัดหรือความสิ้นความติดใจยินดีวิราคะคือมันไม่มีความกำหนัดแล้วมันคลายกำหนัดไปแล้วมันไม่มีความติดใจยินดีแล้วไอตัววิราคะเนี่ยมันจะบังเกิดขึ้นเองเมื่อได้อนิจจะคือเห็นความไม่เที่ยงถ้าเห็นความไม่เที่ยงไอตัววิราคะไอความติดใจยินดีเนี่ยมันจะสิ้นไปเองมันจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าไม่เห็นความไม่เที่ยงตั้งแต่ข้อแรกของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานความกำหนัดเนี่ยมันก็จะยังมีอยู่ไม่สามารถที่จะละไปได้มันจะยังไม่คลายกำหนัดความติดใจยินดีก็มีอยู่แต่เมื่อใดที่เห็นอนิจจตาคือเห็นความไม่เที่ยงตัววิราคะเนี่ยก็จะเกิดขึ้นก็จะเป็นความคลายกำหนัดไปสิ้นความติดใจยินดีไปฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสให้รู้จักวิราคะที่บังเกิดขึ้นในจิตก็คือความติดใจยินดีเนี่ยมันสิ้นไปความกำหนัดเนี่ยมันคลายไปก็จะเป็นวิราคะคลายกำหนัดจากอะไรสิ้นความติดใจยินดีจากอะไรก็คือมันคลายกำหนัดจากรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั่นเองคือมันเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเมื่อมีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วไอ้ตัวความติดใจยินดีเนี่ยมันไม่มีเหลือแล้วราคะมันไม่มีเหลือแล้วมันไม่มีติดอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเพราะว่าใน ข้อแรกเนี่ยก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแล้วรู้ว่ามันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปถ้ายังมีราคะอยู่ยังติดใจอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยไม่สามารถที่จะคลายกำหนัดได้แต่เมื่อเห็นอนิจจตาเห็นความไม่เที่ยงคอยตามดูตามรู้ตามเห็นความไม่เที่ยงเนี่ยคือเป็นตัวสตินำให้ได้ปัญญาเห็นแจ้งในความไม่เที่ยงไอตัววิราคะสิ้นความติดใจยินดีเนี่ยมันจะบังเกิดขึ้นเองเป็นลำดับต่อมาที่เคยติดอกติดใจที่เคยกำหนัดอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยมันก็จะสิ้นไปเป็นวิราคะเป็นความสิ้นความกำหนัดเป็นความสิ้นความติดใจยินดีไปก็กำหนดดูให้รู้จักวิราคะความสิ้นความติดใจยินดีเนี่ยให้เด่นชัดขึ้นในจิตหายใจเข้าหายใจออกสภาวะเนี่ยเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานในขั้นที่2ได้วิราคะแล้วสิ้นความติดใจยินดีสิ้นความกำหนัดแล้วก็จะได้นิโรธคือความดับไปด้วยในตัวเป็นความดับอะไรก็คือในขณะนั้นความเพลินคือนันทิมันก็จะดับไปเองได้ความดับนันทิไปด้วยเคยเพลินอยู่กับรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณมันก็จะดับไปเพราะฉะนั้นในขั้นที่3พระพุทธองค์จึงตรัสว่าให้เป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าหายใจออกคือให้ศึกษากำหนดดูตามดูตามรู้ตามเห็นนิโรธคือความดับคือการดับความเพลินไม่มีความเพลินไม่มีตัณหาความอยากแล้วไม่มีนันทิแล้วหายใจเข้าหายใจออกพร้อมทั้งดับอุปทานด้วยดับความยึดมั่นถือมั่นเมื่อดับความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยเมื่อได้ความดับแล้วก็จะได้ความสละคืนไปด้วยในตัวคือในขณะที่มันไม่มีความเพลินในขณะนั้นไออุปทานหรือตัณหาหรือความยึดถืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อได้ความดับตรงนี้แล้วไอตัวความสลัดคืนหรือสละคืนเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสต่อไปในหมวดที่4ของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานว่าให้เป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าหายใจออกคือความสลัดคืนหรือความสละนั้นโดยตรงก็คือการสละคืนความยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราขันธ์ห้าเนี่ยโดยปกติแล้วพระพุทธองค์ท่านตรัสตั้งแต่ฌาน1 2 3 4ว่าเปรียบเสมือนเป็นของที่ยืมเขามาไม่ใช่ของเรามันเป็นธาตุตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นในฌาน1 2 3 4เนี่ยพระพุทธองค์จึงให้เราเนี่ยเห็นความไม่เที่ยงของมันแล้วรู้ว่ามันเป็นของเหมือนยืมของเขามาเพราะฉะนั้นในความหมายของการสละคืนโดยตรงก็คือสละคืนหรือสลัดคืนไอ้ความยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรานั่นเองเพราะว่าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยมันเปรียบเสมือนของที่ยืมเขามาโดยเอามายึดถือว่าไอ้กายใจเนี่ยเป็นของเราขันธ์ห้าเนี่ยเป็นของเราแต่เมื่อเห็นว่ามันไม่ใช่ของเรามันเป็นของที่ยืมเขามาเราก็ส่งคืนเข้าไปยึดถือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ส่งคืนเข้าไป ในแต่ละวันเนี่ยเรายังยึดถืออยู่เห็นไหมเรายึดถือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตัวเราของเราเห็นไหมก็ส่งคืนรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนี่แหละให้แก่ธรรมชาติไปมันเป็นธาตุตามธรรมชาติก็ส่งคืนมันไปซะเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดดับขึ้นตามเหตุปัจจัยมันไม่ใช่ตัวเราของเราแต่จิตนี้เองไปยึดถือหรือบุคคลตามสมมุติไปยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราเพราะฉะนั้นก็สละคืนซะสลัดออกไปซะอย่าไปยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราสลัดทิ้งไปก็เหมือนกับส่งคืนสิ่งที่ยึดถือนั้นไปสู่ธรรมชาติตามธรรมดาของมันไม่ยึดถือเข้ามาว่าเป็นตัวเราของเราอันนี้คือการสลัดคืนเพราะเห็นสัจจะความจริงแล้วเห็นความไม่เที่ยงเห็นความจางคลายและเกิดวิราคะและไม่มีความกำหนัดและไม่มีความติดใจยินดีเห็นความดับเห็นนิโรธและความเพลินดับความยึดถือไม่มีแล้วก็สลัดออกไปเป็นสภาวะที่สลัดคืนสู่ตามธรรมชาติรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็สลัดคืนตามธรรมชาติไปการสลัดคืนเนี่ยอย่างหนึ่งก็เหมือนสละหรือบริจาคไปลักษณะเหมือนเราสละรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยจากการที่เราเคยยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราส่วนสภาวะที่มันแล่นไปก็คือเป็นสภาวะที่แล่นไปสู่นิพพานไปอยู่ในสภาวะที่ไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเหมือนเราสละรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณจากความยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราในขณะเดียวกันก็แล่นไปสู่สภาวะที่ไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็คือนิพพานนั่นเองพระพุทธองค์จึงตรัสให้ศึกษาดูให้รู้จักลักษณะของโวสคะก็คือการสละคืนที่มันบังเกิดขึ้นในจิตใจมันเป็นสภาวะที่มันเกิดขึ้นสืบเนื่องมาโดยลำดับจากการที่เห็นความไม่เที่ยงได้วิราคะได้นิโรธแล้วก็จะเป็นโวสคะก็คือการสลัดคืนหรือการสละคืนไปสู่ธรรมชาติรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยมันก็กลับไปสู่สภาพเดิมของมัน